สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ มาค่ะพี่น้อง ล้างเห็ดต้มค่ะพี่น้อง ล้างเห็ดแกงค่ะ นี่ค่ะ ได้มาเมื่อวานนี้ค่ะทุกคน นี่ดอกใหญ่ๆ ดูค่ะ สิมาล้างเห็ดแกงเด้อพี่น้อง สิต้มค่ะ สิต้ม ต้มสู่ตากินเนาะค่ะ อยู่บ้านตา นี่ค่ะพี่น้อง ต้มแบบบ้านๆเด้อค่ะ บ่มีน้ำปลาแดก บ่มีหยังใส่ค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ทำความสะอาดก่อน จะต้มหมดเลยนะคะ เมื่อวานนี้ได้มาเยอะอยู่ ต้มไว้ให้ตากินด้วยค่ะทุกคน ล้างเห็ดดอกง่ายๆพี่น้อง ตอนนี้กี่โมงอะ ดูค่ะ ล้างไม่ต้องเยอะค่ะทุกคน อู้ ขาวมาก ตัดตรงนี้ออกหน่อย นี่ค่ะ เฮ็ดแบบนี้เลยเด้อพี่น้อง ตอนใหญ่ๆค่ะ โอ้ย ดอกสองดอกก็ได้เต็มหม้อ ขาวจั๊วะค่ะพี่น้อง นี่ก็จะเอาหมดเลยนะคะ ตุมๆนี่ ได้มาเมื่อวานนี้ ล้างทำความสะอาดไม่ต้องเยอะ ดอกเล็กๆนี่ก็ใส่เลย ไม่ต้องผ่าค่ะทุกคน ใส่เป็นดอกเลยค่ะ ดอกใหญ่นี่ก็ผ่าสองพอ โอ้ย ดอกใหญ่นี่เสียค่ะทุกคน มันมีหนอนน่ะ ดูดิ มีหนอน มีหนอน ไม่ได้ค่ะทุกคน มีหนอนก็สิบ่เอาเด้อค่ะ อันนี้มีไหม อันนี้มองดูเหมือนจะมีเหมือนกันค่ะ คนพ่อใหญ่นั่งรอกินค่ะพี่น้อง อันนี้ก็สิได้แต่ขา พี่น้อง สิได้แต่ขาค่ะ นี่ค่ะ ตัดให้หมด ไม่เอากลับบ้านนะคะ เห็ดทางเดนมาร์กมันคือมีแต่แถวพู้นค่ะพี่น้อง ไกลๆ พุ้น เพิ่นเอิ้นยูแลนด์ มันจะมีแถวยูแลนด์นะคะ มีแถวที่ป่าเปียกชื้นค่ะทุกคน แถวที่ป่ามันมีมอส แต่ที่ข้างในนี่มันไม่มีมอสค่ะทุกคน นี่ค่ะ งามค่ะพี่น้อง ต้มใส่พริก ใส่น้ำปลา ใส่เกลือพอค่ะ ใส่หอมใหญ่ โอ้ย แซ่บพี่น้อง ซดน้ำฮ้อนๆ ถามว่าพ่อใหญ่กินปลาร้าบ่ กินปลาแดกบ่ กินค่ะ กินเด้อ เพิ่นกินได้เบิด เบิ่งค่ะ ขาวจั๊วะ เดี๋ยวสิไปเก็บพริกมาหั่นใส่เนาะค่ะพี่น้อง งาม โอ้ย นี่ก็ได้เคิ่งดอกค่ะ <laughs> เก็บเล็กผสมน้อย พอได้ต้มเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ เอาแบบนี้เลย นี่ ใส่ดอกสุดท้าย หายากหาเย็นพี่น้อง ช่วงนี้ อันนี้ก็สิได้แต่ดอกละพี่น้อง โอ้ย ดอกก็สิได้บ่เนาะ ได้น้อยหนึ่ง โอ้ย ดีน้อย เห็ดนี่มักหาหลายพี่น้อง แต่บ่ค่อยมักเฮ็ดปานใด ต้องใช้เวลาเฮ็ดค่ะพี่น้อง มาค่ะ ต้มแล้วค่ะพี่น้อง ไป หันมาทางนี้ค่ะ นี่ค่ะเตาต้มพี่น้อง ใส่เตาใหญ่ สิมาหั่นหอมแดง เอ้ย หอมใหญ่ใส่ได้ค่ะพี่น้อง หอมแขก โอ้ย โอ้ หอมนี่ก็ปลูกเองเด้อค่ะพี่น้อง หอมนี่ก็ปลูกเองค่ะ หั่นใส่เลยค่ะพี่น้อง บ่มีครกเด้อค่ะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ตำเครื่อง ใส่แบบนี้เลยค่ะ ใส่แบบนี้ แล้วก็เกลือค่ะ แกงหอยไม่ให้เผ็ด แกงเห็ดอย่าให้เค็มนะคะ <laughs> อันนี้คำโบราณเพิ่นบอกมาเด้อพี่น้อง แกงหอยอย่าให้เผ็ด แกงเห็ดอย่าให้เค็ม สันมันเค็มแล้วมันบ่แซ่บแกงเห็ดพี่น้อง บางทีบางอย่างก็เชื่อโบราณก็ไม่บานบุรีนะคะทุกคน เคยได้ยินบ่ค่ะ เชื่อโบราณไม่บานบุรีนะคะ เชื่อโบราณไว้ดีที่สุด เชื่อโบราณบานบุรี เก็บกวาดตรงนี้แหละ เดี๋ยวรอให้มันเดือดค่ะพี่ๆเพื่อนๆ <laughs> สวัสดีนะคะ หนาวค่ะทุกคน หนาว เราไปเก็บใบแมงลัก ไปเก็บพริกกันค่ะทุกคน ไปเก็บพริก เก็บพริก เก็บใบแมงลัก อากาศดีค่ะทุกคน อากาศดีมาก พามาดูดอกไม้ยามเช้าด้วยค่ะทุกคน สวยงาม ดูค่ะ ดอกนี้สวยมากเลย โอ้ย กล้องข่อยก็ได้ นี่ สวยไหมคะ สวยมาก ดูน้ำค้างค่ะทุกคน น้ำค้าง เป็นน้ำค้างเด้อค่ะพี่น้อง ไปเก็บพริกค่ะพี่น้อง นี่ดอกไม้งามๆ ไปเก็บพริกสด เก็บพริกสด นี่กุหลาบแดง กุหลาบสีชมพู สวยยามเช้าค่ะทุกคน อากาศดี ไป <laughs> อวดมะเขือ <laughs> เก็บพริกไปใส่ค่ะทุกคน อวดแตงกวา อวดพริก เอาที่ไม่เผ็ด เอาที่มันบ่แก่หลายค่ะพี่น้อง สี่หน่วย สี่หน่วยพอค่ะ นำเสนอ มะเขือบ่ได้เทศ <laughs> เราก็จะมาเล็มใบแมงลักไปใส่นะคะทุกคน เอาที่ใบเขียวๆพี่น้อง มันสลบเบิดแล้วพี่น้อง ใบแมงลักข่อยนี่ มันหนาว เอาไปใส่พอหอมนะคะพี่น้อง ใส่เอากลิ่นมันค่ะ เอากลิ่น เอากลิ่น อุ้ย นี่ เบิ่งค่ะ เอากลิ่นหอมๆ เอาไปมัน ไปค่ะพี่น้อง โอ้ย เอานี่อีกก่อน เอานี่อีกก่อนค่ะ มันหนาวเบิดแล้วพี่น้อง มันหนาว มันหนาว นี่ค่ะ ปะ หอมคัก หอมแน่พี่น้อง บักพริก บักพริก ไปค่ะพี่น้อง ไป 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 โอ้ย บักเขือ บักเขือ บรรยากาศค่ะพี่น้อง ยามเช้า ยามสายๆ นะคะ ยามสายๆ ค่ะ พี่ๆ เพื่อนๆ สาย <laughs> ชอบดอกไม้ค่ะ ไปค่ะ พี่ๆ เพื่อนๆ ไปต้มต่อ เดือดแล้วมั้ง Er det rigtigt? Ej, for helvede, mand.
Så det sejler. Jeg ved ikke, hvad fanden der sker, men... Ej, nu har jeg skruet ned. Nu har jeg skruet ned.
Det er dejligt, det er dejligt. Det skal jeg nok gøre det, det skal.
Ja.
Jeg skal nok vaske det.
Nå, men det er sgu ikke så meget det.
Okay, okay. Ja.
Nej, ved du hvad, man skal bare lige lade det koge op, så kan man godt skrue ned på 5. Eller 4. Nej, det er stadig <laughs> ikke nogen problemer, men det kan ikke lide det. Jeg tænkte på, hvad fanden
น้ำเดือด น้ำเดือดพี่น้อง
Jeg tænkte på, hvad i alverden sker der?
ออกไปแล้วน้ำหม้อเดือดล้น ไฟนี่แรงเร็วค่ะทุกคน ไฟแรงเร็ว ไฟแรงเร็ว เปิดไฟอีก เปิดไฟอีก ดูค่ะ โอ้ย เบิ่ง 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 ขาวจั๊วะค่ะพี่น้อง โอ้ย เวลาคือเร็วแท้พี่น้อง แกงเห็ดเสร็จแล้วค่ะ พี่ๆ เพื่อนๆ ดูค่ะ อุ้ย ขาวน่ากินไหมคะ ใหญ่มาก ขอบคุณนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ Thank you to everyone for watching ขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ นะคะ ที่มารับชม ต้มเห็ดเผิ้งค่ะ ต้มเห็ดเผิ้งหวาน มาเด้อค่ะพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันค่ะ เบิ่งดูค่ะพี่น้อง พุ้น ขาวจั๊วะค่ะ หน้าเจี๊ยะ ไปแล้วค่ะ พี่ๆ เพื่อนๆ ขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ ไปแล้วค่ะ ต้มเห็ด ต้มเห็ด เที่ยว